สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรโดยมีพระราชประสงค์ในการเสริมสร้างการเรียนรู้แก่ประชาชนในชนบท ให้สามารถมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ติดตามได้ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคต่างๆรวมหกศูนย์ด้วยมีพระราชประสงค์ในการเสริมสร้างการเรียนรู้แก่ประชาชนในชนบทให้สามารถมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรกของประเทศไทย มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไร่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อให้เป็นสถานที่ศึกษาวิจัยทดสอบและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติดินน้ำป่าและสิ่งแวดล้อม เนื่องจากพื้นที่ดินมีสภาพเสื่อมโทรมไม่สามารถทำการเกษตรได้ซึ่งเนื้อดินเป็นทรายมีการช้าล้างพังทลายของดินสูงและชาวบ้านปลูกพืชชนิดเดียวคือปลูกมันสำปะหลังติดต่อกันเป็นเวลานานโดยไม่มีการปรับปรุงบำรุงดิน ปัจจุบันมีการศึกษาทดลองและสาธิตให้เห็นถึงความสำเร็จสามารถนำไปเผยแพร่และขยายผลสู่เกษตรกรและผู้สนใจได้อย่างเป็นรูปธรรมอาทิการบริหารจัดการที่ดินและน้ำตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่บนพื้นที่กว่าสิบไร่เพื่อเสริมสร้างความรู้ในพื้นที่การเกษตรที่อาศัยน้ำฝนเป็นหลักเพื่อกักเก็บน้ำฝนไว้สำรองใช้ในหน้าแล้งหรือฝนทิ้งช่วง แบ่งพื้นที่ออกเป็นพื้นที่น้ำ นาข้าว พืชผสมผสาน ที่อยู่อาศัย ในสัดส่วน ยี่สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ สิบ พื้นที่น้ำร้อยละยี่สิบ เพื่อรองรับน้ำสำหรับทำกิจกรรมต่างๆภายในแปลง เช่น กิจกรรมประมง ปศุสัตว์ แปลงนา และพืชผสมผสาน พื้นที่นาข้าวร้อยละยี่สิบ ซึ่งในฤดูฝน ปลูกข้าวพันธุ์ขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า โดยวิธีปักดำ หลังเก็บเกี่ยวข้าว ปลูกพืชอายุสั้นเพิ่มรายได้ ปลูกพืชตระกูลถั่วปรับปรุงดิน และปลูกพืชปุ๋ยสด เช่น ถั่วลิสง เห็ดฟางกองเตี้ย พื้นที่พืชผสมผสานร้อยละห้าสิบ ปลูกพืชไร่ ไม้ยืนต้น ไม้ผล ไม้ดอก และพืชผักตามฤดูกาล หรือตามความต้องการของตลาด โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด พื้นที่อยู่อาศัยและอื่นๆร้อยละสิบ แบ่งเป็น อาคารจัดฝึกอบรม และกิจกรรมแปรรูปผลผลิต เพิ่มมูลค่าของผลผลิตในแปลง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนได้น้อมนำแนวพระราชดำริในการนำหญ้าแฝกมาใช้เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยมีการทดสอบวิจัย ถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้หญ้าแฝก เพื่อดึงน้ำสร้างดินในพื้นที่แห้งแล้ง ดินเลว จัดทำแปลงเรียนรู้สาธิต และส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ในพื้นที่ที่มีน้ำไหลบ่า กัดเซาะหน้าดิน และในพื้นที่ลาดเท การปลูกหญ้าแฝกบริเวณขอบบ่อ ป้องกันดินพังทลาย และการปลูกหญ้าแฝก เพื่อสงวนความชื้นในดิน ในแปลงเพาะปลูกพืชไร่และไม้ผล รวมถึงแจกจ่ายและให้คำแนะนำ การปลูกขยายพันธุ์หญ้าแฝก แก่เกษตรกรและผู้สนใจทั่วไป
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะก็พลิกฟื้นผืนแผ่นดินบริเวณศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนและพื้นที่โดยรอบนะคะจากแต่เดิมที่เป็นดินทรายนะคะ มีแต่ความแห้งแล้งเรามีการพัฒนาดินน้ำแล้วก็มีการร่วมกับการปลูกป่าพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้าสืบเนื่องต่อมาในรัชกาลที่สิบพระองค์ท่านก็ยังคงให้เราสืบสานรักษาพัฒนาและต่อยอดงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้คงอยู่แล้วก็ขยายไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ไว้หลายแห่งในพื้นที่ของหมู่บ้านรอบศูนย์สำหรับใช้เป็นสถานที่ศึกษาดูงานถ่ายทอดความรู้ด้านต่างๆเพื่อเป็นแนวทางดำเนินชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแก่เกษตรกรและผู้สนใจ อาทิ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของนางเครือวันจันทศรีตั้งอยู่หมู่หกตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีพื้นที่ เจ็ด ไร่ สาม งานทำการเกษตรผสมผสานอาทิไม้ผล ปลูกตะลิงปลิงมะดันมะม่วงหาวมะนาวโหกล้วยและมะนาว ปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดไข่และไก่ไข่ อีกทั้งได้นำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนมาแนะนำให้ผู้สนใจในพื้นที่นำผลไม้พื้นบ้านที่มีอยู่มากมายหลายชนิดเช่นมะกอกมะขามตะลิงปลิงกระท้อนมะดันมะม่วงและมะม่วงหาวมะนาวโหมาแปรรูปทั้งแช่อิ่มเชื่อมและตากแห้งเพื่อให้มีรายได้เสริม ปัจจุบันมีสมาชิกหนึ่งร้อยเอ็ดคนมีการแปรรูปจากผลผลิตในพื้นที่ส่งขายยังร้านภูฟ้าและร้านพวงครามอาทิการแช่อิ่มตะลิงปลิงมะดันและมะม่วงหาวมะนาวโห การทำกล้วยฉาบมันฉาบแบบหวานและแบบเค็มซึ่งสามารถสร้างรายได้เสริมให้แก่สมาชิกเดือนละประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทต่อคน
พื้นที่เราก็จะมีบะดันมะม่วงตะลิงปิงมะขามมะม่วงหาวมะนาวโห คือเราจะไม่ได้มีการแปรรูปก็คือทิ้งเสียไปโดยไม่เกิดประโยชน์เราก็คิดว่าจะเอา พืชผักผลไม้ที่มีในพื้นที่ค่ะว่าเพื่อจะนำมาแปรรูป ก็เลยขอ ให้ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนนะช่วยอบรมให้ค่ะจนปัจจุบันเนี้ย เราก็มี การปลูกแปรรูปมีส่งเสริมการปลูกด้วยค่ะก็มีการใช้ปุ๋ยหมักกองปุ๋ยน้ำ แล้วก็ยาพวกไล่แมลงแล้วก็เราปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ของเราคือ เราเข้าไปอ่ะคือด้วยความตั้งใจด้วยความศรัทธาใน โครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านได้ เป็นผู้ที่ริเริ่มนำทางที่ให้เราได้ มีอาชีพมีความรู้ท่านวางรากฐานให้กับพวกเรา ได้ มี การประกอบอาชีพที่ดีที่เหมาะสม และก็จะมีในหลวงรัชกาลที่สิบท่านเข้ามาสืบสานต่อยอด ทำให้เรามีชีวิตที่ดีอย่างต่อเนื่องดีขึ้นอย่างมากๆเลยค่ะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคต่างๆทำหน้าที่เสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตโดยเป็นศูนย์รวมของการศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัยหาแนวทางและวิธีการพัฒนาด้านต่างๆที่เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและการประกอบอาชีพของประชาชนและเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนั้นๆซึ่งเกษตรกรและผู้สนใจ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการประกอบอาชีพเพื่อพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมุ่งหวังพัฒนาประชาชนในชนบทให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในระดับพออยู่พอกินก่อนจากนั้นก็จะสามารถเพิ่มระดับการพึ่งตนเองได้เป็นลำดับเกิดความมั่นคงและยั่งยืนในที่สุด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
มูลนิธิชัยพัฒนา สวทช และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาการเก็บรักษาทรัพยากรเชื้อพันธุกรรมพืชระยะยาวเพื่อการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน วันนี้ณห้องประชุมสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนากรุงเทพมหานคร ดร.สุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา นางลดาวัลย์กระแสชน รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือสวทช สายงานบริหาร และนายวีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาการเก็บรักษาทรัพยากรเชื้อพันธุกรรมพืชระยะยาวเพื่อการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนเพื่อร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรเชื้อพันธุกรรมพืชรวมถึงการวิจัยและพัฒนาการเก็บรักษาแบบระยะยาวสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชประสงค์ในการอนุรักษ์ทรัพยากรชีวภาพของประเทศโดยนำเมล็ดพันธุ์ของศูนย์พัฒนาพืช ของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาที่ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ปรับปรุงพัฒนาเป็นพันธุ์ใหม่รวมถึงเมล็ดพ่อแม่พันธุ์พืชผักที่ได้รวบรวมไว้เพื่อการรักษาพันธุกรรมพืชเข้าเก็บรักษาในธนาคารทรัพยากรชีวภาพแห่งชาติของสวทช เมล็ดพันธุ์ที่จะทำการรักษาในครั้งนี้มีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม สายพันธุ์แบ่งเป็น เก้า ประเภทประกอบด้วย พันธุ์พืชใหม่ที่ได้การที่ได้การรับรองพันยี่สิบสายพันธุ์พืชตระกูลถั่วหนึ่งร้อยหกสิบสามสายพันธุ์ตระกูลพริกและมะเขือหนึ่งร้อยหกสิบสามสายพันธุ์ตระกูลแตงแปดร้อยสี่สิบเอ็ดสายพันธุ์ตระกูลกะหล่ำปลีสี่สิบเอ็ดสายพันธุ์ตระกูลผักชีเจ็ดสายพันธุ์ตระกูลกระเจี๊ยบเขียวสองร้อยสิบเอ็ดสายพันธุ์ตระกูลผักโขมสามสิบเอ็ดสายพันธุ์และดอกไม้ห้าสิบหกสายพันธุ์ ความร่วมมือดังกล่าวจะเป็นอีกก้าวของนวัตกรรมด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ครอบคลุมการเก็บรักษาและการเก็บข้อมูลเมล็ดพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพสามารถคงความชีวิตคงความมีชีวิตของพันธุกรรมพืชไว้ได้ยาวนานซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการปกป้องทรัพยากรชีวภาพของประเทศเพื่อที่จะสามารถนำไปพัฒนาในด้านอื่นๆอีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้เกิดความยั่งยืนสืบไป วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์แนะนำหลักสูตรวิชาการในการสร้างสรรค์บุคลากรองค์ความรู้งานวิจัยและนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและการแพทย์สืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันนี้ที่คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครมีการแนะนำหลักสูตรวิชาการในการสร้างสรรค์บุคลากรองค์ความรู้งานวิจัยและนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและการแพทย์สืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรระยะสั้นเฉพาะทางด้านต่างๆในโรงเรียนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์อาทิโรงเรียนนักอัลตราซาวด์ทางการแพทย์เปิดหลักสูตรอัลตราซาวด์ทางการแพทย์ระหว่างวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์และ Monash University ประเทศออสเตรเลีย โรงเรียนรังสีเทคนิคเปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขารังสีเทคนิคระยะเวลา สี่ ปีและหลักสูตรอบรมเฉพาะทางด้านรังสีเทคนิคระยะเวลา หนึ่ง ปีเพื่อผลิตบุคลากรในการพัฒนาประเทศระบบสาธารณสุขของประเทศทั้งรังสีวินิจฉัยรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์ โรงเรียนวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวและสุขภาพเปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวและสุขภาพซึ่งเป็นหลักสูตรใหม่แห่งแรกของประเทศไทยใช้เวลาศึกษา สี่ ปีทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติมีวิชาหลักที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวเช่นกายวิภาคศาสตร์ชีวกลศาสตร์สรีรวิทยาการออกกำลังกายจิตวิทยาและโภชนาการ โรงเรียนวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาฉุกเฉินการแพทย์มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความชำนาญและทักษะด้านฉุกเฉินการแพทย์เพื่อให้ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตนั้นได้รับการผดุงชีวิตรวมทั้งป้องกันการเสียชีวิตหรืออาการรุนแรงขึ้นของการบาดเจ็บหรืออาการป่วยนั้นได้อย่างถูกต้อง และโรงเรียนนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานพยาบาลเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรสาขาวิชานวัตกรรมการจัดการงานธุรการสถานพยาบาลหลักสูตรหนึ่งปีเป็นหลักสูตรแรกและหลักสูตรเดียวในประเทศไทยมุ่งเน้นการฟื้นฟูและพัฒนาทักษะด้วยกระบวนการเรียนการสอนแบบบูรณาการความรู้ควบคู่กับการปฏิบัติงาน สำหรับคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ปัจจุบันมีศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพรเหล่าธรรมทัศน์เป็นคณบดี วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเปิดพระวิหารให้ศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนและประชาชนเข้าถวายเครื่องสักการะที่หน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามได้เปิดพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครให้ศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนและประชาชนเข้าถวายเครื่องสักการะที่หน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสฤษดิ์สวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ
ส่วนรายการสแกน